ที่เป็น ไอดอล ในการดำเนินชีวิตจริงๆเพื่อประกอบอาชีพ คนเฒ่าคนแก่คนที่มีอายุมาก ไม่ว่าจะเป็นทางนักบวช หรือจะเป็นนักเบียดทั่วๆไปก็ตามที มันไม่ค่อยจะเห็นมีสักเท่าไหร่ ถึงจะมีก็ลากดึงเอาแต่นู่นผู้ประสบความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจต่างๆอย่างเช่นเจ้าสัวเจ้าเสือ นั่นน่ะไปสนใจตรงนั้นไปไปไปมากจนเกินไปผมว่านะ จนกระทั่งตัวเราเองมองตัวเราไม่ออก อยากจะเป็นเหมือนเขาในรูปแบบนั้นประมาณนั้นนะครับ นะ ถ้าหากว่าจะมีการ อธิบายความตรงนี้ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น ในหน้าสื่อที่มันเป็นสื่อหลัก สื่อหลัก มีอะไรล่ะ ที่มันมีอิทธิพลสูงมากกับมนุษย์คือทีวีเนาะ ทีวีกระแสหลัก นะก็ช่องของรัฐะนั่นแหละครับ สามห้าเจ็ดเก้าอะไรของเขานั่นนะ ใช่ไหมสามห้าเจ็ดเก้า ใช่นะ แล้วก็มีอะไรอีกช่องนั้นนะ นั่นแหละครับก็อาศัยตรงนั้น ไอ้ตรงนั้น ก็ มีการอะไรมีการเซ็นเซอร์ทีเนี้ยเห็นไหม มันก็ยิ่งแคบ ใช่ไหมล่ะมันเซ็นเซอร์เพราะฉะนั้นความหลายหลากมากมันก็เลยเกิดขึ้นหน้าจอ ของแต่ละบุคคลที่นำเสนอ นู่นนี่นั่นสารพัดร้อยแปดพันประการทีนี้ ถ้าหากว่าเราไปเห็นทั่วไป มันก็ มันสำหรับลุงนะฮะอืมโอเคดีที่เขาเสนองั้นก็ใช้ได้แหละ แต่เราล่ะทีเนี้ยเห็นไหมก็มาใส่ตัวเราว่า จะเป็นเหมือนเขาไหมเป็นเหมือนเขาความคิดก็ล่องลอยอยู่ตรงเนี้ยครับอยากจะเหมือนเขาอยากจะเหมือนเขาแต่ทำอะไรไม่ได้เหมือนเขาอย่างนี้เป็นต้นเพราะ